วิ่งไปล่างก่อน
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้นะก็อยู่กันในเกม
เอาหวานปะ
Hero of Hero
เอายาแดงกันเลย
เอาเอาเอาว่ะ
เอ้ยเอาหวานเอาหวานกูเอาหวานกูจะไปคิวลายเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไรจัด
เจ้าหวาน
เออมึงไปปักนะ
ไม่จัดอะไรเงี้ย
กูไม่รู้เนี่ยกูมาแบบมึนมากตอนเนี้ย
ไปเล่นล่างดิกดแข้งกับลาเฮียกูเล่นกับเบเฮข้างบน
เหี้ยกูไปฟาร์มป่าเลย ได้ปะวะ กูทำไงอ่ะ กูสิงทีมมัน damage ลดเท่าไหร่ damage เท่าไหร่
โอเคครับผมวันนี้เราก็ มาเล่น Chipper นะครับ อืม
แตกเหยียดแม่ติ๊กแตกไอ้สัตว์
อืม
บี
ไอ้กูมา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 
กูมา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 
ไอ้เหี้ยเราสี่คนกลัวอะไรวะ
เฮียมันมา
ลาลา
กูซื้อของมาผิดอ่ะ
นี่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 เพิ่งเพิ่ง
ยิงดิมึงยิงดิมึงยิงดิสัตว์
ได้ ได้
ทัวกลับเลนเหอะเดี๋ยวมึงไม่ได้คลิปมึงไม่ได้คลิป
ขากลับระวังนะมึงตีน
หวานกู
ได้หวานคลิปไปแล้ว
ถ้ามันโยกเลนหนีมึงก็ปล่อย Chipper โซโล่ไป
คอมโบดันไว เฮียแม่คนสิงเลย
กลัวมันเอาผีขึ้นมาบนไม่ใช่เหรอ
เฮียเข้ากลาง ยุไปเข้ากลางเลย
อืมไอ้เหี้ยนิ่มๆเลยนะไอ้สัส
อะไร
เอ้ยเบเฮเลี้ยง
ล่างก็ได้ล่าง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 
เอาเบเฮเอาเบเฮเอาเบเฮได้
เออมึงมึงยื้อกับแม่งก่อนดิเออมึงถูกปากแลกลิ้นกับแม่งก่อนอ่ะ
เปิดทุกเกม
เฮียลาแม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยลามันป่าเราเฮีย เดี๋ยวลองเข้ากลางนี้ได้คีย์อยู่นะเนี่ย โอ้คีย์ดีจริง เฮ้ยเบนได้คลิปดีเพื่อนเดี๋ยวกูพายุลดเลือดให้
ดีก็เฮียแล้ว
แม่สาระไอ้สัตว์
แม่งมันดีนายวะ
แม่งแม็กดาวหัวกูเลยสัตว์
เกมเกมนี้เน้นไปที่เกมแก๊งนะฮะ แล้วตัวแบกก็จะอยู่ที่พาแลกกับอ่า
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไปเต้เดินมาเลยเต้
เทมโบนะครับ
นี่กูได้คีปนี่คีปโหดด้วยเอาดิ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 
อ๋อกูว่าแล้วมันมันกดดู stat กูไอ้เหี้ยมันถึง add มา ไอ้เหี้ยสีฟ้าเนี่ย
กูลองได้ก็ตายแล้วแต่รอ
ไปป่าบนไหนเหี้ยแม่งไปไล่ลาก่อน ลาแม่งชัก เจอ
ขวดกำลังมาส่ง
แรงคลิปไว้แล้วแรงคลิปไว้ตรงนั้นอ่ะมันไม่กล้า
อืมอืม
ลาอยู่ป่าบนชัวร์ป่ะเนี่ยมันมัดมันห้าวอยู่ปกติแล้วเนี่ย มีลางสังหรณ์
ดีนายให้หมดครับผม
ชัวร์ดิเหี้ยมันจะไปไหนวะ
เออแต่มันได้คิดทุกตัวนะมันมัดไอ้เหี้ยมันเจ็บสเปซกูดีนายไม่ได้
มึงรอเอาแม่งดิ เหี้ยเหี้ยลา
ฆ่าได้นะ
รอรอรอ ตอนตามมันไม่ทัน
แป๊บนึงแป๊บนึงซื้อรองเท้าก่อนได้ไล่มันได้ เดี๋ยวเกมนี้ผมขอคิดก่อนนะว่าจะเล่นรองเท้าไหนนะ
กูเวลหกยังมาดักตามเมฆ่าไม่ยากแล้ววะ
เล่นได้หลากหลากหลายนะครับ Chipper นะฮะ
เบเห็นปะเบเฮแบ็กกราวด์ ได้ยักล่างแล้ว
เป็นตัวที่เล่นแล้วเขาเรียกอะไรมีประโยชน์นะครับ Chipper damage มัน damage มันแรงมากอะแล้ว mana มันก็ใช้ไม่เยอะนะครับสำหรับ skill หนึ่ง เฮ้ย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  lag
แตกเหมือนกูปะวะ
เออ lag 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 บักขึ้นรัวๆเลย อ้าวเวรละ เวรละ my god fuck เว้ย
อยู่ดิ
อ้อยเอาตัวเอ้ยใครหน่อย
ปักพักแอส
โอ้โหเหี้ย อะไรวันเนี้ย
แล้ว
มาข้ามนี่
หายแหลกอีกทีเบเฮแม่งเดินมาอยู่ข้างๆเราแล้วนะ
สวย
ไอ้เหี้ย
กูมีดักหกยัง
เอาหนึ่งหนึ่งเซ็ตเซ็ตลูกก่อนโอเคพร้อม
What the fuck
ไม่ต้องเมา
แม่งหายแหลกทีแม่งเบเฮมาอยู่ข้างกูละกูงงเลย
มันไม่ได้อัพวินวอล์กว่ะมันมัดไอ้สัสมันอัพสามนำไอ้เหี้ยสเปซแรงมาก
Smackdown.
ฆ่ามันได้เหรอ
แล้วมัดตายระวังมันว้าไปเดินนะ
ก็เธอ
เวลหกอะระวังรักมัดหวาดกันตัวเองไว้ด้วย
ฆ่าได้เหรอ
ไอ้เบ
อะไร
เดี๋ยวลองไม่ทัน นี่นี่นี่เอาค้างเอาค้าง
เฮ้ยมาตัดโลไหนเฮีย
เอาเดี๋ยวเอาบนต่อ
ค่าตัวมันถูกจังวะ
ค่าตัวถูกเด็กไอ้เหี้ย ระบบเขานึกว่ามันเล่นซับไง
มันไม่ได้คิดไง
แม่เบสรอก่อนเพื่อน
ค่าตัวร้อยเก้าสิบกว่าบาท
รอไว้ทำไมอะ คนมั่นใจอะมั่นใจ
ได้ได้แม่งหลังป้อมดิ
แย่ skill จนจนหมดหลอดไอ้สัส
ดันชี้มา เลือดเลือดควายกูจะหมดแล้วเนี่ย
มีตัวอ้อมกูอ่ะ
ดันดันดันรีบดันมารีบดันมา
ลามีแฮดด้วยลองวิ่งล่าง
แม่งเดียวแม่งดิ
ไม่มีใครซ้อนบนด้วยเอาได้
เช็ด ไม่โดนนะ
นี่แน่
เขาเรียกช็อตวัดใจนะครับ
ไอ้มาดิมาดิ
ลูกกบอ่ะ กลัวลูกกบไอ้สัส
มันหาไม่มีนะเว้ย
เดี๋ยวกูอ้อมเดี๋ยวกูอ้อมอีกมึงตีธรรมดาก็ตามมันนะ
แม่งเบนทันป่ะ
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยบอลมาบอล
เอาเรื่องนี้กูมาข้างหลังปะเนี่ย กูมาข้างหลังกูมาข้างหลัง
ตัวอะไรอะตัวอะไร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 
โอ้โหคนว้าใครว้าวะ
ลามาลา
กูกลับละ โอเคกรณีเกมนี้นะฮะเรารวยนะผมจะออกเป็น Ghost Marcher แล้วกัน
มันฆ่าลูกน้อยกู
ผมชอบแบบวิ่งเร็วๆแว้นๆนะฮะ ดูของ แทงนี่โคตรมหาจนนะฮะผม
ตึก
ถือว่ารวยถือว่ารวย
ป้อมแล้วกันแม่งร้านไม่ได้ โคตรถูกว่ะ
จะเข้ามาบ้างแป๊บเดียว
โอเคทีมเราหลุด
กูว่านะไอ้เหี้ยนี่มันล้มมวยแน่ๆเลยว่ะเพื่อน
มึงไม่ชินเหรอวะไอ้เหี้ยมันเข้ามาแล้วมันก็หลุดตลอดต้องออกตลอดทุกเกมเกม
เออมันนะล้มมวยไอ้เหี้ยพวกล้มมวยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก
อันพอดเลยปะ
รอมันหน่อยเหี้ยมันร้องไห้หรอก
แข่งนี้โดนไปสามแล้วนะครับผม เลนนี้ตายห้าตัวแล้วนะฮะ เลนนี้นะ เลนเดียวนะครับผม ตายห้าตัวแล้ว ทีมเราเสียไปสอง แต่ก็คุ้มค่า ถ้าเกิดพังแค่เลนเดียวเนี่ยก็ทำให้เลนอื่นพังไปด้วยก็ได้นะครับ
บังคับตัว
มันไม่กลับมาด้วยนะไม่ออนเลยนะ
รอมันดิเอารอมันดิ วัวควายละตันแล้วดันคลิปอะให้เห็นอะ อีทันปะทันปะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเออ
มามามา
โอ้สวย
ไอ้เหี้ยคีมันบังอ่ะ เวน
แม่งไม่ปล่อยแม่งวางมาสองคนเลย
เอาแม่งดิเฮียลาเนี่ยแม่งเคาะรถกูใหญ่เนี่ยไอ้สัส เสียงคนน่ารักเลยคนน่ารักเลย
ล่อมันไว้ล่อมันไว้
ตีดิ รอน้อยรอน้อย ซ้อนบนหมดแล้วนี่มันมันอยู่บน อันนี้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 
แม่กูนี่เห็นแล้วแบบจรวดลอยผ่านเลยอะ
อันนี้กลางต่อนะ
มึงวัดมากูตายเลยเนี่ย
เฮ้ยเอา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 
เฮ้ยแม็กมัดมาจริงๆอ่ะ
ไอ้เหี้ยไม่ออกดีกว่าไอ้เหี้ย
ไอ้กูติด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาดิ
ไอ้เหี้ย
สัตว์ลูกปวดกูขึ้นกูไว้ขอบคุณลูกกูยัง
มุดมาได้ปะ
เอ้ยไปเฮไปเฮข้างหลังไปเฮไอ้เหี้ยตันกู
เดี๋ยว เอ้ยเอ้ยไปให้เอาไป
เฮ้ยมันมาติ
ไม่
เออแม็กมัดจบบ้าแม็กมัดจบบ้า
เอาดิเอาดิเอาดิ
วิ่งขึ้นไปดิวิ่งขึ้นไปดิสัส
เฮ้ยโมนาด
มาน้าหมดแล้ว ลาไม่มีเกิดลาไม่มีเกิด
ที่กูมุดเฟลเนี่ย
สโลว์ไปแล้วอะ
ตั้งลุมตีหลุมกูสามตัวไอ้กูไม่ทันเลย
ไอ้สัตว์กูบอกแล้ววัดมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเดินติดแม็กมัดเลยกูอะอยู่ข้างกันเลย
ไอ้ กูพุ่งไม่ออกเป็นที่อะไรออกออกมันสตันตอนกูพุ่งพอดีอ่ะ
เละครับผมเกมนี้บอกเลย อันนี้อยู่ในโหมด normal นะครับผม
แม่ส้นตีนไอ้สัตว์
ระดับเอ็ม อาร์อยู่ราว พันเก้าห้าสี่เอ้ยหกสิบ ถึงพันแปดแปดสิบแปด อยู่ราวนี้นะครับ
ร้อนเลยเนี่ย
เลนไหนน่าจะเพลินมาเลนบนน่าจะเพลินไปเลนบนกัน
หนึ่งบีไม่ว่าดีสัตว์ อ่าแล้วเด็กคีฟเนี่ยต้องไป
เฮ้ยกูได้กูได้นี่ไว้กูได้ ได้คีปแบบคีปมหาเวทหมดเลย ไอ้ไอ้ไอ้ ป้า
เอาต่อได้ปะกลางต่อกลางต่อกูเข้าหลังเข้าหลัง
เอาดิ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 ไอ้เหี้ย
กูมาแล้ว
แบงค์แบงค์แบงค์อ้าเอ้ยเวฟไม่โดนอีก เรียกแกเรียกวะ
อุ้ยมันใบ้อ่ะ
ไม่ต้องมีก็ได้นะคุณเบิ้ลอ่ะ
One of your structures is under attack. One of your structures is under attack.
มันแก้วหลังถึงนะ
ดีนาย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เอา
ทำไมมันโหดร้ายอย่างลูก
ไอ้ฮะ ลูกปวงแล้วแบบเหมือนมีแข้งหนึ่งตัวไอ้เหี้ย
เออว่ามันหนึ่งหนึ่งสู้ลูกกูไม่ได้ตอนเนี้ย ได้ บี เค บี แล้วเดี๋ยวไปวอ
เอาไอ้สัส
มามามา
Legendary.
เฮ้ยแม็กมัดมีออกเขียวเหรอ
แข็ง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 มาดิ
ทำไมไม่ได้ออกเขียวนี่หว่า
เอาดิเอาดิเอาดิมาเอาดิ
เอาดิ
Haste.
เอาแม็กดาวแล้ว
ยิงก่อนโอ้โห
Massacre.
โอ้โหจรวดจรวด
Onslaught. One of your structures is under attack.
skill อยู่มี skill อยู่
Your shadow stalks you.
เพลินนะ
กู solo queue ให้หมดเลย มา มึงเอาลูกจับให้กูดิ มีลูกปะมีลูกจับ
One of your structures is under attack.
ไอ้ใหญ่ฝากมันนะเว้ยใหญ่ฝากมันอ่ะ
Illusion have destroyed a Hellborn tower.
แองจะดีกู
ทีบอกได้ครับ
โอ้ยเหี้ย
มันมุดไปแล้วมันมัดอ่ะ
มันตันนะนะ โอ้
เอาว่ะเอาว่ะไอ้สัตว์
โอ้มันเบิร์นไม่ตายอ่ะไอ้สัตว์
มันจะฆ่า
Seven six.
มันมันประสงค์ร้ายกับกูก่อน
Double tap.
เอายิงจรวดไม่ออก
นี่แบบนี่แบบอย่างห้าว
ต้องฆ่าแล้ว อุ้ย
เย็นแม่สัตว์ ไหลน้ำ
เอาดิ สโลว์
Double tap.
เออ
Champion of Newerth.
โอเคครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะฮะ บ๊ายบาย